กินยาด้วยนะครับทานยากินข้าวด้วยผมก็
จอร์จ
ครับพี่แป๊บนึงครับพี่
ไม่เป็นไร
เป่าเป่าเป่าอะไรอ่ะ 10M เอาคืนไหมเนี่ย
พี่เอาไปเลยก็ได้ครับ 10M เองพี่เอาไปเลยพี่ชาย
อ๋อโอเคน้องขอบคุณนะ
ครับพี่เอาไปใช้ก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ
โอ้
นี่มันป่าตอดนี่นะ
โหไม่ใช่ครับ
พี่ตาครับสำหรับหมูก็อะไรตัวนี้ที่พี่ให้ผมขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ เออเอาไปใช้ก่อนเอาไปเออเอาไปเลยก็ได้เอาไปเลยก็ได้ครับครับครับ
น่ารักครับครับครับพี่เดี๋ยวขอใช้ครับครับ
พี่ตอนครับสำหรับแมวเกาะหลังอันนี้ผมขอบคุณมากนะครับที่พี่
พี่สวยดี
ได้ได้ไม่เอาไปเลย
ตอนให้ผม
ไอ้ดอกไม้นี่เองก็ให้พี่ใช่ไหมเนี่ย
เพราะมันอยู่ ในคลังไงอันนี้เพิ่งแลกมาเอาไปเลยพี่เฮ้ยมึงอายไอ้
เออแล้วก็เอาผ้า
คนหล่อผมอยู่
โล
Startown
ได้ยินครับตัน
โอ้ยไอ้ที่เขาไปไหนเนี่ยไอ้เอ้ย
ขออะไรครับ
อ่ะฮัลโหลครับ
อ๋อ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ค่ะ
ผมมาแล้วอ่ะ
ได้ได้ อยู่ไหนอ่ะ
โมโนเทรนนิ่งสี่ครับ
ที่อยู่
ก็เนี่ยผมหยุดหน้าเทนนิสเนี่ยมารับแล้วเนี่ย
วอร์โซนครับมา
อ๋อคิดว่ามารับข้างใน
อ๋ออ๋อเอามาครับเอามา
<laughs> โอเคครับ
คนนี้พูดดีๆนะอย่าพูดอะไรแบบอย่างนั้นนะตั้ม
ได้เลยครับ
อืม
คนนี้มัน
อันนี้เขายังเป็นเด็กเหรอ
ซีเคียดอยู่ซีเคียดอยู่ โตแล้วโตแล้วโตแล้ว
อืม
เดี๋ยวเขาอยู่ไหนอะ
ได้ไว้ใจไว้ใจพี่ได้น้อง
เออ
เห็นพี่มีความสุขก็ดีก็ดีใจ
อ่า ขอบคุณครับ
มันเม้มอะไรขนาดนั้นนะ
แม่งอยากเจอรักแท้ว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้
สัตว์เบื่อ
ดูทำตัวดิดูทำตัวดิเจอปะ
โอ้ฮะอ้าวตั้มเอ้าแล้วมึงจะพูดจาห่างห่างหน้าพี่ตอน
เหรอครับ
ไม่จำไม่ได้เลย
อ๋อ โทษทีครับแต่งมาเล่นกับน้องๆครับเนี่ย
ไปแต่งคู่กับสาวที่ไหนมาหรือเปล่ามีกระต่ายด้วย
อ๋อแฟชั่นมาใหม่ครับไม่ได้แต่งใส่กับใครเลย อ๋ออ๋อ
อ๋อ แฟชั่นใหม่เหรอคะน่ารักจัง
เก็บไว้ให้คุณเนี่ยครับ
<laughs>
แต่
ตอน
ครับพี่ชาย
แล้วแฟชั่นหมูที่ยังไงพี่นี่เอาคืนไหมเนี่ย
เอาไปเลยก็ได้ครับพี่
อ๋อขอบคุณครับน้อง
เอาไว้ให้พี่เลยครับ
โอเคครับ
ปาปาขึ้นรถกันดีกว่าคุณมา ไปโปกัน
ลุย let's go
โอเคค่ะ
แล้ว ทำงานอย่างเดียวเลยเหรอ
พอดีว่ามีไปทำเป็นล่ามค่ะ
อ่ะ คอมครับ
แบบว่า
มันใช่คอมครับคอมครับ
มีเขาเรียกว่าไง มีคนจีนมาก็เลยต้องไปรับเป็นล่ามนี่ไงที่แบบไม่สบายว่าไม่ค่อยได้พักผ่อน
ไม่ใช่โดนออกเหรอ อ๋อโอเคครับกินยาด้วยนะครับทานยากินข้าวด้วยผมก็
จอร์จจอร์จ
คุณค่ะ
ไม่ผมก็ไม่กล้าแบบทักไปไงกลัวแบบครับพี่แป๊บนึงครับ
ไอ้จอร์จ
ไม่
พี่
เป่าเป่าเป่าอะไรอ่ะ
เป็นไร
10M เอาคืนไหมเนี่ย
พี่เอาไปเลยก็ได้ครับ 10M เองพี่เอาไปเลยพี่ชาย
อ๋อโอเคน้องขอบคุณนะ
ครับพี่เอาไปใช้ก่อนก็ได้ครับ
โอเคครับ
เออ
โอ้
นี่มันป่าตอดนี่นะ
โอ้โหไม่ใช่ครับคือเขายืมไม่ใช่ครับ
งั้นหนูอยู่สัก10M ด้วยได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ครับ
โอ้ยระดับเฮียต๊อดได้แล้วมั้งพี่
กระเป๋าอะไรครับ
เขาให้จริงนะเขาให้จริงนะขนาดผมก็ยังให้เลยนะ
จริง
จริงครับ
ดีครับใจป่ามากครับ
เออพี่ตาครับสำหรับหมูก้อนไหลตัวนี้ที่พี่ให้ผมขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ เออเอาไปใช้ก่อนเอาไปเออเอาไปเลยก็ได้เอาไปเลยก็ได้ครับครับครับ
น่ารักครับครับครับพี่เดี๋ยวขอใช้ครับครับ
พี่ต๊อดครับสำหรับแมวเกาะหลังอันนี้ผมขอบคุณมากนะครับที่พี่
พี่สวยดี
ได้ได้ไม่เอาไปเลย
ต๊อดให้ผม
ไอ้ดอกไม้นี่เองก็ให้พี่ใช่ไหมเนี่ย
เพราะมันอยู่ ในคลังไง อันนี้เพิ่งแลกมาเอาไปเลยพี่
อ๋อโอเคครับ
โอ้พอแล้วไอ้ที่
ครับ
อันนี้คุณเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมไม่ครับมันอยู่ในตัวเยอะนี่ไง
สำหรับหมีตัวนี้ผมก็ขอบคุณมากครับพี่ต๊อด
เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมมีไงเขาก็มาขอมั้งครับ
ทำ ทำทำไมทำไมหนูเขาได้น่ารักกว่าหนูอ่ะหนูได้เป็นกบอ่ะ
ไม่หนูฟังพี่นะ
พี่ต๊อดทำไมพี่ไม่ให้กบเขาล่ะครับ
หนูฟังพี่เขาได้อันนู้นอันนี้แต่หนูอะได้กับพี่เลยไม่ต้องห่วง
ฮะฮะฮะ
ก็นั่นแหละ
ได้อะไรได้อะไรยังไงเหรอคะ
ได้ใจจากพี่ไง
ไอ้
อ๋อ
บัตรแฟชั่นโกพันกว่าใบของพี่ผมยังเก็บไว้ให้นะพี่อยากแลกตัวไหนพี่บอกนะพี่
เฮ้ย แล้ว มันยังเหลืออีกเหรอ
แลกเลยพี่พี่อยากได้
โอ้เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้เวฟหน้าเวฟหน้าเฮ้ยมึงอายไอ้เหี้ย
เออแล้วก็เอาผาดที่ฝากกับน้องไว้เอาคืนเลยไหมครับพี่ถึงกำหนดมันแล้วน้อง
เดี๋ยวมันมาถ่ายเดี๋ยวมันมาถ่ายคืน
โอเคครับ
ไปโป๊กกันก่อนปะเดี๋ยวมันมาถ่ายคืน ปะ
เอาไอ้
แต่
รถประกอบคันใหม่นี่ให้เลยไหมเนี่ย
ยืมก่อนก็ได้พี่ยังไม่ได้ให้ครับยืมไปก่อนเลยพี่
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ยืมไปก่อนเลย
พี่ต๊อดแบบวงนี่ได้ไหมครับมันเหมือนจะกระซิบอะครับ
เออ
อ๋อโอเคโทษโทษโทษ
ไม่ได้ยินเสียง
ครับ
ปะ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 
โอเค ขอบคุณพี่มากครับ
นะครับไม่เป็นไรน้อง
โอเค
เดี๋ยวอันนี้ไปไหนกันต่อครับพี่ต๊อดเดี๋ยวผมขับรถให้นะ
เฮ้ย
โป๊กโป๊กก็ได้
แล้วไปคันเนี้ย
เฮ้ยอย่า
ขึ้นเลย
ขึ้นเอ้าพี่จอร์ดยอมให้ผู้หญิงคนนี้ขึ้นคนแรกเลยเหรอพี่
เออไม่เป็นไรหรอก
พี่เอามันผิดกฎนะพี่
ไปทางเดียวกัน ไปทางเดียวกันน้องไม่เป็นไรหรอก
อ๋อโอเคอ๋อถ้าเพราะว่าจะเป็นคนอื่นผมเอาไงหัวทื่อไปละแหลมขึ้นอ่ะ
พิเศษว่ะ
โอเคอ๋อโอเคคนนี้ของพี่จอร์ดอ๋อไม่ต้องลงก็ได้ครับเพราะว่าคนนี้ของพี่จอร์ดครับพิเศษครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ก็ได้ครับ
โอเคครับโอเค
แล้วผมถามหน่อยแล้วก็หลังเมษายนนี่ก็ว่างแล้วใช่ไหม ฮัลโหลครับ ยังไม่ต้องตอบกูหรอก
ฮะ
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 ฮัลโหลครับ
พี่แป๊บนึงใจเย็นหนูกินน้ำอยู่กลืนไม่ทัน เดินกันแบบนี้เดี๋ยวหนู
ไม่แต่พี่
F8 นะ
อุ้ย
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 จะไปนอนกับใครล่ะ
อุ้ย
F8 เอาฮะฮะ
อุ้ย
ฮะ
ไปนอนคุยกับใครล่ะ
ตอนมาตอนกลับเนาะ
แล้วคุยกับใครล่ะเนี่ยเข้ามาหาพี่พี่ก็ไม่ตอบอ่ะพี่ฮ่าฮ่าใส่
อุ้ย
อ้าว
อุ้ย
ห้าใส่คือ
อุ้ย
ก็หนูบอกฝันดีแล้วพี่ก็ฮ่าฮ่าใส่อ่ะ
เอานี่อย่างเดียวพอเอา
มันน่าน้อยใจเนอะ
ใช่เหรอ
จริงครับคุณพ่อ
อ๋อพี่อมวยนี่เอง
เฮ้ยคุณพ่อจำหนูได้ด้วย
น้องตอสนี่น้องหมวยที่พูดทุกวันหรือวะที่ผมพูด
หา
ให้ฟังทุกวันเลยวะน่ะใช่ปะ ที่บอกว่ารักนักรักหนาอะไรเงี้ย
ใช่ก็คนนี้แหละพี่ที่แบบวันๆแกเข้ามาก็ใจมือรอแต่เขาเข้าแก๊งอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะเอาแล้วนะรอเขาคนเดียว
แล้วเนาะ
โอเคโอเคหนูไม่น้อยก็ได้แต่พี่ก็ห้ามน้อยหนูนะ ได้ไหมล่ะ เอ้าเขาเหมือคุณพ่อ
น่าจะรับประทานอาหารอีกแล้ว <laughs> แล้วปล่อยเจออย่างนี้เลยเหรอ
พี่ตั้มให้ผมวางเกมครับพี่
มาแล้วครับ ผมไปเข้าห้องน้ำมาผมไปเข้าห้องน้ำมาสักทีมันอั้นไม่อยู่ผมปวดเยี่ยว
หนูก็คิดว่าพี่น้อยหนู
ก็มีบ้างครับมีบ้าง
หนูก็น้อยพี่งั้นเราก็ไม่น้อยการเจ้ากัน
งั้นก็ไปนัดเจอกันไหมล่ะ
ไปไหน
ก็หลังคุณแบบทำงานให้หายเสร็จเอ้ยให้เสร็จอะไรแล้วไปกินไหตี้เหลากันโอเคไหม
อ๋อ โอเคครับ
ไอ้ตี้เหลาแล้วก็ไปเหลาตี้
โอ้ยพี่ต๊อดชวนเขาไปเลยเหรอพี่ไม่เคยชวนใครเลยนะพี่ โอ้เขาพิเศษขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
แล้วพี่
อ๋อ โอเคครับพี่
อะไรนะ
แล้วพี่เคลียร์ยังเนี่ยพี่บอกว่าพี่ให้ใจหนูอะแต่คนอื่นอะเขาได้ทั้งใจทั้งแฟชั่นนะดูดิ
ก็นี่
หนูได้แค่ใจอะ
โอ้โหพี่ต่อทำไมไม่ให้แฟชั่นเขาล่ะคนอื่นเขาพี่ยังให้เลยนะ
มึงหายไปเป็น10 วัน
เรียบร้อยพี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว
โดนดิโดน
ไม่เขาเสียผู้หญิงเสียเขาน่าจะแค้น
กูนี่เสียกูเนี่ย
พี่สาวเสีย
แหม
พี่ผมมีเป็น100 ตัวเลยครับเป็นเศษแบบแก
กระเป๋าอะไรครับ
พี่ต้องให้แฟชั่นอีกแล้วเหรอ
เห็นเมื่อกี้ขิงกันแต่ละคนขิงกันหนูก็
ใช่ครับเรื่องจริงครับ
กระเป๋าอะไร
ก็หมูผมก็เอามาจากเขาเนี่ยครับ
อ๋อหนูก็ได้กบมาครับ
ไหนใส่ให้เขาดูดิอันนี้น่ารักอันนี้แพงกบแพงสุดแล้ว
ใช่เหรอ
เนี่ย
โอ้ยแล
ไอ้ตัวนี้ตัว18 ล้านเลยไม่ใช่หรอ
ตอนมีคนขาย15
ไม่พี่ตอน
มีพี่รุ้นะครับ
ไอ้ตั้งแต่ผมรู้จักกับพี่มาพี่ให้แค่น้องๆผู้ชายนะพี่ให้ผู้หญิงเลยเหรอคนแรกเลยเหรอเนี่ย
นี่
พี่ให้เขาเลยเหรอพี่
ไม่อันนี้เสียงหัวเราะมีพี่รุ้นะครับ
มันปั่น
พี่
คุณเรียกอะไร
กับเขาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย พี่ชาย
ได้ไหมขอดูก่อน
อันนี้แพงมากอย่าให้ใคร
ฮัลโหลถ้าจะขายถ้าจะขายบอกผมนะถ้า15มาเดี๋ยวผมรับให้
ไม่เอาเขินไม่ขายเก็บไว้ให้เขาเก็บไว้คนกระเป๋าอะไร
ผมว่าแฟชั่นดีในตลาดเขาไม่มีปล่อยกัน
3476ครับ
ในเมืองไม่เคยมีใครใส่เลยมีแค่ตัวเดียวในประเทศ
เนี่ย
อันนี้แปลกๆนะครับ
ก็ใส่
เคยเห็นใครใส่ไหมล่ะตัวนี้ไม่มี
ในตลาดไม่มีปล่อยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้
เฮียกูแลกไอตัวแน่กูเคยอยากได้แต่กูแลกไม่ทันเว้ยมันหมดกิจกรรมก่อนมันหายากแล้วตอนนี้โอ้พี่จอย
มีแค่8ตัวเองมั้งมีแค่8ตัว
9 9 9 9เพราะอีกคนมันมีมันงอกออกมา
เอาโอเคถ้าเกิดพี่จะให้สาวก็นั่นแหละ สงสัยพี่ชอบจริงๆแหละพี่เลยให้โอเค
ไม่ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นพี่ให้ใครเลยนะพี่ต๊อดใครขอซื้อพี่ไม่เคยขายเลยนะ
แล limited แล้วอันเนี้ย limited
ชอบไปพูดราคากันมั่วเฮียกูหักหน้ากูไม่คุยแล้วนะจะพาเขาไปละ
ขอโทษพี่ขอโทษ
แย่งกันขิงแบบนี้นี่แปลกๆนะครับ
ชอบหักหน้าเว้ยอันนี้ผมไม่ได้โกหกอันนี้มี9อันครับอันนี้มี9อันแต่ว่าเก็บไว้ที่คุณให้เลย
แล้วทำไมพี่ไม่เก็บไว้ใส่เองล่ะ
เดี๋ยวผมไปแลกกระต่ายมาให้คุณด้วยคนจะได้ใส่คู่กันโอเคไหม
ได้เลยแต่อย่าไปใส่คู่คนอื่นนะ
ตอน
ได้ครับได้ครับ
ที่ไหนไม่แลกอ่ะ
แต่อย่าไปใส่คู่คนอื่นนะ
ฮัลโหลพี่สาวอันนี้กระซิบนะ
โอเคเพื่อนอ๋อเพื่อนแบบเน้นๆโอเค
ปล่อยผมได้นะ ไอ้กบอ่ะ
อันนี้คุณมะเขือหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เราจำน้องผมได้ด้วยเหรอ
คือใครเนี่ย
จำได้
คนนี้ใครเนี่ย
จะมาไม่ทำ
คุณพ่อคุณก็จำได้
พี่หายไปไหนมาตั้งหลายวันเนี่ย
น้องหมวยไงที่ไอตอนพูดถึงไม่บ่อยอ่ะ
น้องหมวยที่พี่ตอพูดถึงอ๋อ
ไปทำงานมาครับคุณพ่อ
น้องหมวยที่ทำงาน ที่ไม่ตอนนั้นไม่มีเวลาให้พี่ตอเลยใช่ปะ
เวนเส้นอ่ะ
ฮะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่เข้าใจเขาอยู่แต่ว่าอย่างน้อยก็แค่ทักมาบอกกันบ้างเพราะ
อ๋อน้องหมวยตอนที่มากับพี่น้องๆเยอะๆใช่ไหม
พี่ขนาดหนูแวะเข้ามาบอกฝันดีอะพี่55ใส่หนูอะ
ไหนพี่55ตอนไหนครับ
พี่ย้อนแชทดูเลยครับ
พี่บอก มึงปล่อยพี่โสพี่ก็55จนเนาะ
นี่ไงหนูเลิกงานเสร็จหนูพิมพ์มาบอกฝันดีพี่อะแล้วพี่ก็ห้าใส่หนูห้าตัว
ไม่ครั้งแรกพี่ผมจะตอบต่อแต่ตอนนั้นเมืองมันเป็นอะไรไม่รู้ตอนนั้นมันแตกบ่อยครับมันข้อความมันน่าจะแบบเลื่อนๆขึ้นเคลื่อนมั้งครับ
ดีเลยปะ
โทษได้ไหม
ใช่มัน
ผมขอโทษได้ไหมครับทีหลังแบบไม่เกิดขึ้นเอางี้ แต่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย
ยังไงอย่างนั้นครับ
อ่ะ ขอเวลา2 เดือนแล้วก็ทำความรู้จักกันให้มันชิดใกล้กว่านี้ อยู่ด้วยกันเลยแล้วก็ เลิกงานไปรับเลิกงานไปส่ง ไปรับไปส่งไปรับไปส่ง ลุกลับ
หนูอยู่บ้าน
เดี๋ยวไปซื้อคอนโดเลยโอเคไหมอยู่ด้วยกันเลย
<laughs> เลยเหรอ
ใช่ใช่เอาเป็นชื่อหนูไปเลย
หนูเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะ
ไม่เป็นไรก็นี่ไงก็จะซื้อคอนโดเป็นชื่อหนู เพราะว่าหนูเป็นคนหาเงินไง เพราะว่า
อ๋อคือซื้อแล้วก็ให้หนูผ่อน
ใช่ครับใช่ หนูเป็นคนหาเงินใช่พี่ทำยังไงล่ะ
ขอบคุณนะคะที่สร้างหนี้ให้ รู้สึกว่าเป็นหนี้ก้อนโตด้วย
ไม่โตนะครับ2 ล้าน3 ล้านเอง
<laughs>
ใช้คำว่าเองเลยแล้วกัน
เองเลยเหรอ
ครับเสียงเปลี่ยนนะเนี่ย
ยังไง
ผมอยากดูรูปเขาเหรอมีรูปไหมผมให้ดูแค่แป๊บเดียวนะเขาน่าจะให้ดูได้อยู่หรอก
เปลี่ยนยังไงคะอ๋อไม่สบายเสียงแหบ
ไม่ใช่โดนอะไรมาเนี่ย
ไปฉีดยาให้เขาหน่อยลูกไป
ฮะ อะไรนะ
ไปให้
เปล่าครับ
ไม่คือ
ผมให้ลูกไปฉีดยาให้
คือหนูอะต้องไปเป็นล่ามติดกัน4 วันเราพูดเยอะ มันก็เลยไม่แบบ
ให้ดูแค่ครั้งเดียวนะเขาน่าให้ดูอยู่
พักผ่อนน้อยด้วย
น้องหมวย ทำงานเป็นพยาบาลป่ะครับ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะผิดคนหรือเปล่าคะ
แบบ ไม่แบบลองเป็นพยาบาลดูไหมครับแบบดูแลคนไข้เหมือนจะต้องได้ใช้อะไรเงี้ย
อ๋อคนนี้เรียนจีนไหมต่อใช่ครับพี่ใช่ครับพี่เอกใช่ใช่ครับพี่
หนูกลัวเลือดหนูไม่ไม่ไม่
แบบเปลี่ยนชุดคนไข้อะไรอย่างเงี้ยครับ
หนูไม่ถูกชะตากับโรงพยาบาลหนูกลัวเลือด
หนูกลัวเลือดแต่หนูไม่กลัวพี่ใช่ไหม
แบบ
ไม่กลัว
คอยใส่เสื้อใส่กางเกงให้อะไรเงี้ยน้องหมวยลองหัดทำดูนะครับ
แล้ว ดูแลคนแก่ได้ไหมครับ ดูแลคนแก่อะไรเงี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยพ่อ
ได้หนูเคยดูแลตาหนู
แล้ววันนี้มาดึกจัง
ก็หนูกลับมาถึงห้อง
วันนี้หยุดปะพรุ่งนี้หยุดไหม
ถึง ใช่ครับพรุ่งนี้หยุดครับ
โหยทำงานอย่างเดียวเลย ไม่สบายอย่างนี้ผมมียาตัวหนึ่งให้เดี๋ยวผมเอาไปให้ถึงห้องโดดไม่รู้ล้ม
อันนั้นไม่น่าจะใช้กับหนูนะคะ
เอ้าทำไมอ่ะ
มันจะดีดเกินไปไหมคะ
กินคู่ครับกินคู่
หนูมีให้โดดด้วยเหรอ
อันนั้นอะ ของหนูก็ของพี่โดดไม่รู้ล้มของหนูก็สั่นไม่รู้ล้มเหมือนกัน
ใจเย็นนะ
หมายถึงตัว
อ๋อ
เอาเป็นว่าสู้ๆนะครับไม่ว่าจะเหนื่อยอะไรมาก็ขอให้แบบ ผ่านไปได้นะครับแล้วก็ ขอผม
ขอบคุณค่ะ
ทักมาได้ตลอดนะครับ